สวัสดีค่ะมาล้างเห็ดพี่น้องมาเบิ่งเห็ด โทรไปเพิ่นว่าบ่มีเห็ดก็ได้ อึดคักนี่แต่สิเมียลายย่างฮอดหอบที่หอบแดนฮอดรถล่ะสิเมียบานฮอดบ่ได้เห็ดว่าซั่นผู้หนึงก็นอนอยู่รถพุ่นว่าซั่น
เด้อ อุ
นอนโต้ฝ้
ผู้นี้
ย
นตก
เอาฝนตกบ่อยู่พุ่น
เต็มกะละมัง
ฝนตกเปียกเบิดเปลี่ยน
โอ้
เอ
ผ้านอนเทิงรถตัว
อู้สัมภาษณ์ดอกเอ้ยเปิ้นแล้วจังบอกว่าแม่ไปหาเห็ดแล้วฝนตก
้ย
ตกคักตกแน่
ว่าบ่มี ไปพ้อแล้วอยู่อันร้านที่นี่นะ
จ้า
ตกจนเปียกเนาะ
เว้ยเฮ็ดละโงกไหม
เปลี่ยนผ้าก็ไปนอนตัวเทิงรถ
นี่ล้างแล้วแกงกินล้างเลยแกงกินแซ่บ
แก้วบ่
ซุ่มตำรวจเขาคือ ว่าบัดเทียเข้ามาล้างแกง
มันสิเปียกคือว่าอาบน้ำ
ข้างล่าง
ฮะ
แล้ว
ฮะ
ถึงมาหลัง
ข้างล่าง
อาบ
แม่เจ้า
ข้างล่าง
ใส่น้ำ
คือว่าอาบน้ำแล้วอย่ามาล้างกระเป๋า
แม่แม่มาแม่
นะพัดหุงเนาะ
ขาวเป็นจีมัน
พวกบักหอยบ่บักใหญ่อันอันอีดเอามา
นายอีแล้วมาให้บ่เอาบักฮุงให้เราบ่
เออแซ่ ให้บักฮวงกับแคบหมูกับอันนั้นเอาไปให้
เนี่ยบ่ลูก เอาเอาไว้ใส่
ให้ข้าว
เมื่อนั้นก็ว่าผมไว้ดิ
สิไปลวก
อย่างลูก
ใส่บักหอยแล้ว
ตำบักหุ่งไม่กินเด้อ
เอามาเพิ่มเด้อ
ฮะ
เออมันเป็น
มีต้นนี้สองหมากมีต้นนี้
อยู่ไปหอดแทน
มาเพิ่มบ่
คือท่าน่ะ
ใดแล้ว
ต้นหลังขั้วหมากนึง
นวลท่ารีบปวดลวน
กันแล้วอาบน้ำมากันแล้ว
พวกไปเล่าซักผ้าแล้วหรอบ่
โอ๊ยแล้วหลานออกมาแม่กัน มันเหม็นมันหอยมันทับเสียงหมอกกางเกงในจ้ะแม่เอาลงมาหอยอยู่เดียวนี่
อบอยู่แต่
เราไปใส่เราขี่รถซาเล้งไปตัดหญ้าบ่
ใช่มา มาไปเอาหยาหน้าแม่ดวงว่าฉัน
ไปเฮ็ดหยัง
ไปป้าใดเนี่ยพี่หญิงจ๋ามือนี่
ในกระเป๋าในกระเป๋า
อ๋อไหน
เห็ดขาวโคก
โอ้มันสูงกว่ากูมันตัวนี้
หมายเดิมค่ะพรุ่งนี้คมพี่น้อง
อืม
อันนี้
คนหาหลายคือก็เห็ดอยู่บ่
คนหลายก็เฮ็ด
<laughs> หลายก็เห็ดอีกแล้วบ่
เฮ็ดขึ้นบ่ทันคนเลย นี่มันหลาย
ยัง
ในกระเป๋าในกระเป๋าลูกในกระเป๋า
อยู่เด้ตะวันกับคนหลายแหม่
ยัง
อุ้ยหลายอีหลีคนน่ะ
มีกระเป๋าเดียวด้วยกันนะมีกระเป๋าเดียวเออมีกระเป๋าเดียวเลย
จักอิหยังวุ่นวายคักหมู่เก่าหมู่
หาทุกคนลูก คนนั้นหาอยู่
บ้านบ่จักผู้ใดหาอิหยังบ่
เฮ็ดขาวกับดอกงามได้ยาย
เออน้ำกัด
ไม่นั่งในสองโลอยู่แล้ว
เบ้ยแล้วหมานเนาะ
ก็หลายครับว่าหมัน
โอ้ยเรายางไปใส่แล้วก็พอแต่เฮ็ดแหม่
เป็นตันซ่อนผักติย่ายิงย่าแต๋วได้บ่ล่ะ
จ้า
แต่ทุกคนหมาแต่ว่าไม่นั่งหลาย
อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อจะบอกอยู่
แม่ยิงได้แล้วก็ก็มันเป็นแล้วก็ทุก
ไปทางหน้าที่ละอีกสิบนึงมีสองสิบบ่แม่นบ่
บ่ปาดดิ บ่ปาดได้แล้วเมื่อวานเราไปยังบ่ปาด
เรียนเขียนให้
แกงกินแซ่บเนาะเนาะ
ผมก็ได้ปาดได้แต่ว่าสมมติปาดเย็ดเสียวแต่ขนลงน้ำเบิด
ห่วยห่วย
ยัง
เงี้ยละโง่
ไหนมองเจ้าไปบ้านจะได้อยู่บ่
ได้
ทุ่มทมไปเห็นบ่ย่างนี้มันบ่
บัวเข้าเบิด
หน่วย
ได้ไหม
โอ้ย
อ่าผู้ใดไปเอา
โอ้
เฮ
ย้
ย
ให้ก็บุญโลดคน
อย่าถามเขาว่า
เมียรถรถเป็น
ผู้ใดเอา
อ่าสิได้คักเว้ยทมไว้ต่ำ
ตู้ควายขึ้นไปเขาจะเอาลงยาวๆเขาจะเอาไปแต่หมดพ่อแย่นะเขาจะเอาไปเขาเดี๋ยว
เตรียมกระบะอะไรเนี่ย
หลายคักหลายแน่ให้ก็บุญ
นั่งยาวๆรถใหญ่รถพูดได้
ม่วน
คนก็เห็นคนหลายก็เห็ดติ
เออเห็นบ่มีโอกาสได้ใหญ่เลย
หลายกว่าเฮ็ด หลายกว่าเฮ็ดอีหลี
เดี๋ยวนี้ร่างขึ้นยาวๆ
ถ้าบอกว่าเพื่อนว่าคนบ่หลายนี่เฮ็ดมันจะหลายดิ
แต่ว่าอันเฮ็ดละโงกมันกะมันกะเฮ็ดมันกะหลายอยู่แต่คนกะหลายเนาะมันก็
หล
คนมันหล
บ่สู้คนพี่
ายหลาย
าย
พี่พี่ฮอดแต่บ่ขูดขา
ผมสู่คนได้มั้
บ่แม่นข่อยดอกเอาหลายจังซั่น
พอแล้ว
มันต้องการร่างร่างอาปากขึ้นเนาะคน
คันข่อยเอาข่อยขูดขาพร้อมแล้ว
มีดก็ให้ผู้ละ
มันจั่วมันขึ้นล่ะ
เรียบร้อย
ดวงอยู่บ่ขูด
เห็ดบ่มีโอกาสได้ใหญ่คนหลาย
ค่าเกียร์
สมมุติว่า
ก็เห็ด
นะ
เฮ็ดอยู่ทางใต้โอ้มีดอยู่
ค่า
จับไม่เกียร์ว่าได้
ทางใต้
ค่าเคลียร์ก็บ่ได้เคลียร์
ปวด
เราได้หลายพอบ้านบ่
อะไรก็มง
คนนี้บ่
อะไรก็
หลายกว่าบ้านบ่พ่อยิง
ต้นกันนะ
บ้านเราได้หลายเด้อ
บ่ได้หลายปานบ้านดอกคือ มันดอกใหญ่
เฮ็ดละโงกเราได้หลายกว่าบ้านเฮ็ดละโงก
มันดอกใหญ่
หมู่บ้านเห็ดเด้อพี่น้องกันฮอดยามเห็ดก็ไป หาเห็ดสุดฤทธิ์สุดเดช
เออ
ฝนตกแห้งกลางแห้งเนี่ยตากฝนเปียกหมอนย้อนหนาว
เฮ้ยฝนตกกับห้องนอน
เปลี่ยนผ้าไปนอนขาหมูทั้งรถตัว
นี่
ฝนตกเนาะ
เสียกันฝนกับวานเอาอยู่ในรถผันบ่มี
ห่วย
เอาคุณเอาบ่
อันห้องข่อยเขาใส่กระเป๋ามาอยู่หั่น
แต่หลายตัวบ้านแล้ว
เฮ้ยมันมีอยู่เด็ดอันแม่เอายัด
ไม่ช่องตัวเอง
มันก็มี
ไว้
มันหนัก
สองตัวอยู่เด้อว่ะ
เอายัดไว้โอ้ยบ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
เอา
อืม คุณไปนอนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์คุณ
อืมแม่เฮ็ดแม่ ตามมาคุ้มลวกมาของ
มันเริ่มมันต่ำ ถ้ามันเริ่มมันก็ยำได้
ที่นอนเสือจะไว้กันที่ขาดีๆ
กินอิ่มไปแล้ว
เอาไปกินเอาไปกินหนึ่งไก่เยี่ยมเหรอมั้งหัน
โอ้ยผมเลย
ฮะกินนี่มาบอกเฮ็ดได้สัน
กินหนึ่งไก่เยี่ยม อีวอนแล้วเราหันกิน
สิกินเขายุ่งสิแกงเฮ็ดนะฮะ
บ่กินก็ได้ อะไรกินแกงเห็ดก็ได้
พวกควายกินหนึ่งไก่แล้วมั้งหัน
เออบ่กิน
ตำคงว่าหลายแซ่บอยู่
แกงเฮ็ดสดนี่นะ
แกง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 
ตายแกงกันแรงนะ
แกงเฮ็ดพร้อมกัน เก้าอี้นะคะเรื่อง
อีหยังลูกอีหยัง
เขาน้ำสักวันแล้วบ่ายสามเลยเด้อ
โอ้ยอีหยังลูก
ลำโพงที่มีไหม
เจ บี แอล
อันนี้
เจ บี แอล ลูก
เจ บี แอล เนี่ยปาร์ตี้
ลำโพงอยู่ใส่เอาลงมาและติลำโพง
เจบีแอล
อยากกินแรง
แก้วน้ำมันติ
แกงที่แรกหมดตี
นี่เด้อันนั้นไอ้นี่เด้ เจ บี แอล นี่
ไปปลูกเขาติ
อันยาวๆน่ะมีโกมีหยังนำ
หมูย่างหมูย่างอ้วนเอ
เฮ้ยเบิ่งไปปลูกเอาลำโพงน้ำ
อย่างอ้วนอ่ะ
บอกมันกินแล้วก็ตำหุ่
เขาติ บอกเขาก็เอา
อืม
งปั่นตัว
ให้นะ เปิดเพลงฟังเหิมเหิมอยู่
เปิด
โทรทัศน์เด้
หน่วยน้อยพอดีอยู่หลังบ้านน่ะหลังครัว
เออน้องยุ้ยจะเอาไปพัทยานำอยู่ เดี๋ยววันที่สิบ
ตำกินสองคนนอน
สามมันสีสัตว์สิไว้
ลำโพงน่ะ
อืมจังบ่ได้เซา
นั่นละมาเขาแล้วก็ตำ
ไปสิบสี่
หวานก็อิ่มตัว
หมู่ว่านนี่คนก็หลายนางเบิงสะออนหลายนี่เลยนี่เลยห้องน้ำขางทางและแลนมาถ่ายหลวงวันคนแบบหลาย
แค่เทียนบ่
ใครในแต่แมนพ่อใครในแต่ขบวนแรกนี่ล่ะมันเป็นมันแดดจังสิล่ะแต่ว่ามันฝนรินหน่อยๆจังสินะแล้วก็
แค่เว้นมาเลย
ฮะ
แค่เว้น
แม่นแต่เฮียยังเว้น
เจ้าก็แฮก็เป็นนะ
บัดที่นี่พ่อพ่อเบิดขบวนหมูหนูแล้วเห็นบ่แดดออกบาด คนละฟิว
โอ้ยฟังอะไรวะ
บุ้ ย <laughs> ลูกไอ้เหี้ยว
นี่เลยขี่รถได้ยัง
เทิงนั่งเทิงรถ ลูกเป็นผู้ย่างเพราะลูกถ่ายคลิป
ไปไผมันยังมันไม่ฮอดไส
นั่งอยู่เทิงรถก็ฮอตฉี่
โอ้ยบ่แล้ว กาแฟนบ่
อืมก็แฟนโอ้ยหลายคัก ล่าสุดไปมาสู้มันเบาก็เบาเป็นตูเป็นตะนะ
ว่าอยู่
ไม่เอาลงหลวนฮอตจีคู่กันก็ไม่เยอะว่าฮอตจีเป็นแฟนไม่เยอะ
โอ้ ก็จะเป็นบ่เบิ่งงึดหลายที่ตัวตอบหน่อยเด้ว่าซั่นโอ้ย ก็จะเป็นบ่เบิ่งเนาะหมู่เจ้าก็ได้
ตัวนี้หยังนั้นไปดีถึงสุขเหรอ
อีฮอดซี่สูงยาวเข้าดีปานนั้นยอมสิบ่เบิ่งอยู่โอ้ย กูสิเม่นก็ซักแต่สิเม่นสิเป็นบ่เบิ่ง
นั่นล่ะมันบ่ได้เกรดวิชาวิทยาศาสตร์มันเลยช่างสังเกต
บ่กะ ก็บ่เบิ่งคักโพด
บ่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายแต่นำฮอตสีเด้มันมีรูปถ่ายนำผู้อื่นก็มีจังซี่นะหากว่าบ่เบิ่ง
โอ้ บ่บ่บ่ขนาดเลือกเอาแต่รูปกับอีฮอดซี่เด้อลงขนาดสิเอากับรูปกับผู้อื่นลง
ก็เลยสิล่ามไปด่าเพิ่นคือตอนตะกี้ที่ว่าเฮาอั่นไปชัยนาทที่ว่าไปแสดงละครผีอันนั้นถือว่าเป็นผู้บ่าวใหม่อะนะ
เออ นั่นล่ะขนาดอันขนาดเอาแต่รูปอยู่กับอีฮอดซี่ลงเด้บ่เอารูปกับผู้อื่นเลย
ต้นต้นน้อยต้นน้อยไปเอง
ต้อมน้อยเพิ่นก็มาอยู่เรือนเพิ่นเนาะสิไปรีตนเพิ่นเฮ็ดหยังเลือกไผเลือกมันก็ต้องดูแลพ่อเพิ่นดูแลไผมันโอ้คือฟังเพลงกันแท้น้อมื้อนี้วันที่เท่าใด
แม่ไปตั้งแต่จักโมง
ตีสาม
ตี สาม
บู๊
ว่าสิไปไต่เห็ดมันก็บ่มีเขาเก็บเบิด
อืมรถไปสองคันตัวนี้มั้ย
สู้เฮ็ดคักเฮ็ดก็สู้กลับ
อิหยัง
เพราะว่าคนหลายกว่าเห็ด
เอารถไปสองคันตัวนี้มั้ย
อิหยังเอารถไปสองคัน
ว่าระบุเหนือต้น
เอารถไปสองเย่รถห้องไปหาบ่ข่อยตัว
เจ้า
เอามื้อนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปวันธรรมดาตั่ว
บ่ เลาอยู่อยู่เลานัด
บ่
อยู่อู่เดะบ่แม่นอยู่นั่น
แต่ว่าก็เดี๋ยวสิคุยกับมันได้คุยกันหลายอยู่
เสาร์อาทิตย์จั่งใดเย็น นี่วันศุกร์เดะ
วันศุกร์บ่มื้อนี้
เออ
อ๋อลืมลืมลืมเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะวันเสาร์อาทิตย์
เช้า